อ่าหนูหนูหนูชื่ออะไร
ชื่อลุงค่ะ
น้องลุงบอกว่าให้ไปช่วยอ่าช่วยใครครับ
เขามีคนแก่นั่งอยู่กับเด็ก
อ๋อกับเนกับเด็กเหรอ
ค่ะ ค่ะสามคนคนแก่สองเด็ก
คนแก่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
น่าสงสารมากเลยพี่เขาไปขายผักทุกวันเลย
อ๋อ จริงเหรอ
ค่ะ
อยู่อยู่ตรงวัดห้วยใหญ่รู้จักไหม
ค่ะอยู่ข้างๆอะค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ ต้องวนต้องวน นี่เลยครับพี่พี่ อ๋อ มีเด็กแล้วก็คนแก่
อ๋อนี่ไงขายผัก
นี่นี่วนตรงนี้ เมื่อกี้มีเด็กแล้วก็คนแก่อยู่ข้างวัดนะครับนะ มีพี่ผู้หญิงเขาบอกมาว่า น่าสงสารมาก ไปช่วยพี่เขาหน่อย ไปช่วยตาเขาหน่อย คุณตาจริงๆด้วยโหยคุณตายกมือไหว้เลยอ่ะ คุณตายกมือไหว้เลย ตาขายอะไร
แตงครับ
อ๋อ ขายผลไม้เหรอตา โอ้อ่ะ ช่วยคุณตาหน่อย ให้อังเปาคุณตาด้วย นี่แล้วก็มีสอง แม่ลูกสามแม่ลูกด้วยเนาะ เนาะ ไปไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ ขายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ขายตั้งแต่บ่ายโมง โอ้โหแล้ววันนี้ขายได้ยัง เหรอ วันหนึ่งได้เยอะไหมตา
นี่ก็สี่ห้าร้อย
พอได้ แล้วตาอยู่นอนอยู่ที่ไหนเนี่ย
แล้ว
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้ว
เสร็จแล้ว
หกสิบเจ็ด
ห้า
ขายกล้วยขายแตงโม แตงโมแดงไหมตา
เอาหวานนะครับ
<laughs> อาใส่ถุงให้ผมเลยเนี่ย ผมเอาหมดเนี่ย
เออ
ผมเอาหมดเนี่ย
เออ
เออ คุณตาแบบน่าน่ารักมากนะครับ ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับ
ขายชื่ออะไรครับ
ชื่อเมาะเมาะเมาะ
คุณตาเมาะ
ครับ
คุณตาเมาะ
ครับนี่หลาน
อ๋อ
หลาน หลานบอกอะ ผมไม่อยากยุ่งกับหลานละมันให้ร้อยนึงมันโอ้เป็นปีให้ทีนึงแล้วมันก็บ่น
อย่าลุกไป
บ่นที่ผายร้อยนึงก็บ่นโอ้โหผมไม่อยาก เลี้ยงหลานมาจนโต
หลานปีหนึ่งให้ร้อยหนึ่ง
ผมขอบอกครับ
อ๋อ ดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ใส่ใส่พอพอครับ
ครับ
อยู่กับหลานเหรอครับตา
ครับเลี้ยงหลานครับผม
อ๋อเลี้ยงหลาน แล้วแล้วมาขายอะไรครับตานี่
ขายเนี่ยแบ่งเนี่ยหมดแล้วมันเอามา
อ๋อมาด้วยกันเหรอครับ
ไม่ครับคนละที่เดียวก็มันนั่งด้วยกัน
อ๋อ คนละแผง
ครับผม
อันนี้แผงผลไม้
อ่าขายขายเหมือนกันแต่ของผมน้อยกว่าเขาโอเค
แล้วตาขายอะไร
ขายเหมือนกันครับ
อ๋อตา
หมด
แต่หมด
ขายหมดแล้วเหรอ
หมดไปแล้วหมดแล้วมาขายแตงโมเหมือนกัน
หมดแล้ว
อ๋อ
ครับแตงโมขายกล้วยครับ
อ่าตาใส่ถุงให้ผม
เอาให้หมด
เอ๊ มีสับปะรดด้วย
กำลังไปเอาตังค์ให้ทีครับ
อุ๊ยใจดีด้วย ตาบอกสับปะรดไม่เอาตังค์ให้ฟรี
โอ้ขอบคุณครับ
เห็นคนสวยๆอ่ะ
เออ
คร
ขอบัคุณครับ
บ น่ารักมาก อ่ะ
อ่ะ
ให้ฟรีจริงอ่ะ
จริง
อันนี้ให้ฟรีจริงอ่ะ
ให้ฟรี
โอ้โหทำไมใจดีครับตา
ไปเลยใจดีครับมาต่ออายุไงเดี๋ยวอายุเก้าสิบก็ตายแล้ว
<laughs> โหเป็นร้อยปีเลยตาเนี่ย
ครับร้อยปีอายุยืนนานดูไปหูกลางเนี่ย
เออ
เห็นไหมล่ะ
เออ
พระพุทธเจ้า
เออเหมือนป่าเลยอ่ะเนาะ
ใช่
เหมือนป่าเลย
คนนี้อายุยืนนะเป็นร้อยนะทั้งของเล่น
อ่า แตงโมขายลูกเท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
อ๋อสามสิบ
เอาหมดเลยปะ
เอาหมดเอาหมด
พ่อมันช่วยใส่นะพ่อ
อ่าพ่อช่วยช่วยกันใส่หน่อยครับ
โทษครับ ครับ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อเนี่ย
ผมหมดอะ
เจ็ดสิบแล้วครับ
เจ็ดสิบเลี้ยงหลานสองคน
โอ้โหแข็งแรงมาก
ครับผม
อ่ะต่อแค่นี้ก่อน
อ๋อ อยู่หน้าวัดห้วยใหญ่นะครับพัทยานะ ใครที่ใครที่อยากจะมาอุดหนุนคุณตาก็มาได้นะเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตเนาะ
ครับผม <laughs>
ครับ
ครับ
ตายไปไปไม่ได้หรอกเงินเนี่ย
ใช่ตา
<laughs> มา
เอาไปได้จากความดีเนาะตา
เออความดีเราอะ
ใช่
แล้วคนเนี้ยถ้าทำบุญนี่นะตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์นะ
เออ
บางคนไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ
ครับ
อยู่อยู่ขั้นต่ำ
เออ
เออ
จริงจริงจริง
บาปเยอะ อ่ายมบาลเขาคัดนะ
<laughs> คุณตาสอนดีนะ
อ่าผมเคยตายแล้วตายไปสามวันฟื้นมาเห็นมาเลยยมบาลมาเบิร์น
ครับ อ่า
ตายสามวันแล้วฟื้นมาอีกอ่าคนมีบุญเขาไม่เอา ยมบาลบอกยมทูตบอกเอาไปทำไม
<laughs> ครับ
เอาไปกับเปลืองที่นอน <laughs> เปลืองที่คนอื่นเขาจริงไหม
<laughs> ใช่
เปลืองที่คนเขาไปไปแย่งเขากินอยู่ลำบาก
ใช่
เหมือนกับนักโทษอะไปแย่งเขากิน
อ่าได้ไหมตาได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยว
อันนี้เอาไปให้เอาไปให้ปลาได้นะเนี่ยอันเนี้ย
ครับครับได้ได้หมดเนี้ยแตงอ่ะแถมแตงให้ครึ่งนึงเอาไปให้ปลากิน
<laughs> มีถุงใหญ่ไหมครับลุง
เออผมเป็นคนใจ ครับผม ตกน้ำอะไร
ตายไปตายไปเอาไปไม่ได้ใช่ไหมเงินอ่ะ
ไม่ได้ตกน้ำอะไรรถเก๋งมันยังไปไม่ได้เลย
เออ
เผลอๆญาติพี่น้องใช้ลูกหลาน
ใช่ใช่คุณตาพูดดี
ครับ
วันตรุษจีนไงคุณตาวันเนี้ย
ครับครับผมดีครับ
วันนี้วันตรุษจีนวันดี
ขอให้อายุมั่นฝันยืนนะ
ครับครับใจ
อายุมั่นฝันยืนอยู่นานครับผม
ครับ
ผมไม่ไปก่อนแล้วเอาแค่ร้อยฝาก
เอาร้อยกว่าเนาะ อยู่แค่ร้อยกว่าละตา
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเลย
ร้อยสิบเออ
เท่าไหร่เนี่ยตาเท่าไหร่ตาเคยได้อั่งเปาปะ
อ้าว
ฮะ
เคยรู้จักอั่งเปาไหมซองแดงๆอ่ะ
เดี๋ยวซองแดงๆรู้จัก
ซองแดงเคยได้ไหม
ได้
เคยได้เคยได้จากใคร
เออ
ลูกศิษย์อาม่าเป็นอาม่าแห่ถึงโดสมัยก่อน
อ๋อแต่เคยได้สมัยก่อน
ทำแงวเออ
โอเคเดี๋ยวให้ซองคุณตา
ก่อนแห่ถึงโตนะ แห่ถึงโตอ่ะ
อ่ะให้ตาเลือกนะมันมีสองซอง
ครับ
มันมีสองซองให้ตาเลือกว่าตาจะเอาซองไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉลาดกัน
อ่า
เป็นตา
เออปิดตาด้วย เออ
อ่านับดู
ไม่ต้องรับ
เอาออกมานับเลย นี่อั่งเปา
นี่ เจ๊หนอตาสี่ หมอ ลากเจ็ด โอ้ย เก้าจับจับกันสิบนะ
อ่า
อ่า
ห้า หกหกพันกว่า หกพันหก
สองพัน
ก็รู้ว่าก็สองพันยังไง
โอเค คุณคุณคุณตาตลกนะเนี่ยคุณตาลมดีนะเนี่ย
ตาอารมณ์ดีอะเนี่ย
กับสองพันกับตัวนี้เลย
ฝรั่งยกมือ เออ มีความสุขไหมตาวันนี้
ดี ได้คือเถอะ
แล้วค่าไม่อันนี้อั่งเปาผมให้ต่างหากไม่เกี่ยวกับค่านี้นะ
ครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ทำบุญต่างหากไม่
<laughs>
เนี่
เกี่ยวกัน
ใช
ยน่ารัก
่ ทำบุญกับคุณตาไง
ครับครับอายุมั่นขวัญยืนอยู่นานๆ
อ่ะ ค่าผลไม้อ่ะค่าผลไม้
ครับ ครับมา
มีเศษเท่าไหร่น้อเนี่ย
ผลไม้เท่าไหร่ครับนี่
สี่ร้อย
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยอ่ะให้ผลไม้พันหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เก้าสิบ
สิบ อ่ะสิบ
ขอบคุณครับ
อ่ะผมเนี่ยเอามาเศษอ่ะให้ตาไปซื้อขนมเลย
จะได้ไปซื้อรถใหม่
ใช่
เนี่ยสามล้อเห็นป่ะเนี่ย
เออ
เอาอวยพรให้ผมหน่อย
เออ
อายุมั่นขวัญยืนอยู่นานๆขอปีใหม่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่ตลอดชีวิต
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบไปเลย
ตาว่าผมจะรวยไหม
นะเดี๋ยวดูดูลายมือก่อน โอ้คนอายุมัน ไปไหนไม่ต้องกลัวอดตายอ่ะ
ไปไหนไม่กลัวตาย
เออเพื่อนฝูงเยอะแยะไป
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ไปหาน้องคนนี้นี่ นี่ คุณตาก็มา ทำไมมานั่งตรงนี้คุณตา
เอาสวัสดี
สวัสดีค่ะทำไมมานั่งตรงนี้คะ
คือมีขายของเหมือนกันลุงเหมือนกัน พอหมดแล้วก็
ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร หนูน้องโมก อ่ะหนูเคยได้อั่งเปาไหมรู้จักอั่งเปาปะ
เบาๆที่เขาแจก
ไม่เคยได้
ที่เขาแจกแบบไม่ได้
อ่ะพี่ดิวให้อั่งเปาหนู นี่อ่ะให้คุณตาให้คุณตาแล้วก็ให้น้องเนี่ย
นะ เอาเลย ครับครับ
อ่าเอาดูดิมีอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรในซอง ตังเหรออ่ะนับดูดินับดู
นับไหวไปแล้วครับนับไปก่อน ครับ
<laughs> คุณตาเก็บไว้ให้เขานะ
ครับผม
อันนี้เก็บไว้ให้เขา
เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแม่บอกทุกคนเลยครับหลานนี่เหลนแล้วครับ
อ๋อ อ๋อเหลน
ครับผม
อ่ะให้คุณตาเก็บไว้ให้หนูนี่
ฝากฝากไว้
อ่ะคุณตาเก็บไว้ให้อั่งเปา
ขอบคุณมากครับ
เก็บไว้นะว่าน้องดิวเคยเอามาให้
ครับน้องดิวครับผม
ขอบคุณครับ
อวยพรให้ผมหน่อยครับ
ครับขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับ
เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะ
อ่าขึ้นโรงเรียนก็ไม่ดื้อ
น่ารัก อันเนี้ยอันเนี้ย
ไอ้ไอ้นี่ใกล้แล้วครับสามขวบกว่านี้
สามขวบแล้ว
ครับผม
แล้วจะกลับบ้านนอนที่ไหนครับ
เดี๋ยวครับย่ามารับอีกทีในเข้าบ้านครับ
อ๋ออ๋อโอเค
บ้านอยู่อยู่ข้างในครับ
โอเคไหนครับ ไหนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มันมาแล้ว
เออ น่ารักมาก เก็บไว้นะ
เก็บไว้
น้องอลิสายิ่งมีนา
ยิ่งมีมาครับ
ยิ่งมีมา
ครับผม
เรียนเก่งไหมคะ
ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
หนูเรียนเก่งไหมคะ ขอบคุณนะ
ครับผม
อันนั้นมาจากไหน มาจากไหนเนี่ย
นั่งอะไรดี
มาจากไหนเนี่ย ชื่ออะไรครับ
โอ้ประเทศ
เป็น เอฟ ซี พี่ดิวอยู่
ชื่ออะไรครับ